กลายเป็นประเด็นใหม่ของคนในวงการบันเทิงที่ทำเอาขาเผือกต้องตาลุกวาวกันอีกครั้งแล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้ในเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ได้มีการแชร์โพสต์ของหญิงสาวรายหนึ่งเอาไว้ ที่ได้มาโพสต์เล่าประสบการณ์ในการทำงานกับดาราดัง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หลายคนเห็นแล้วต้องอึ้งต้องทึ่งเลยทีเดียว เนื่องจากว่าดาราคนดังกล่าว ได้สร้างวีรกรรมสุดแสบทั้งใช้งานหนักแม่บ้านได้นอนแค่หนึ่งชั่วโมง ให้กินข้าวชามเดียวกับสุนัขที่จ้างเลี้ยง จนเจ้าตัวถึงกับทนไม่ไหว และต้องลาออกในที่สุด โดยโพสต์หญิงสาวดังกล่าวระบุว่าจะเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ไปทำงานบ้านดาราดัง เราเดินทางไปรามอินทราวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ตอนคุยก็ว่าดูแลแค่น้องหมาน้องแมวอย่างเดียว งานบ้านเนี่ยไม่ต้องทำเลย เพราะว่ามีแม่บ้านอยู่แล้วแต่พอไปถึงงานบ้านทุกอย่างต้องทำจ้า ทำงานเลี้ยงน้องหมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามนอน จะได้นอนพักจริงๆ ตอนที่ไม่มีงานจริงๆ ได้นอนแค่หนึ่งชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น จานที่เอาไปคลุกข้าวหมา ก็ให้เราใช้จานอันนั้นกินข้าว นี่บ้านดาราดังนะคะ อะไรคือเข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้าง เราทำไม่ไหวเราขอลาออก บอกให้รอคนใหม่ก่อนแล้วค่อยไปเราก็รอพอมีคนใหม่เข้ามาไล่เรากับน้องออกเลยจ้า เราขอนอนก่อนคืนนึงก็ไม่ยอม จะส่งเราไปนั่งรถตู้ แต่เราไม่ไปเราบอกว่าถ้าเกิดอยากให้กลับจริงๆ ต้องออกค่ารถให้ แล้วหารถส่วนตัวไปส่งถึงที่ เขาก็หาแท็กซี่แล้วออกค่ารถให้ แต่ค่าแรงที่เราทำกับน้องได้สามวันไม่ให้ค่ะ แล้วที่บอกว่าตอนมาคือจะจ่ายค่ารถให้ก็ไม่ให้วีรกรรมของบ้านนี้มันเยอะกว่านี้นะคะ แต่พูดไม่หมดจริงๆ อยากรู้ว่าใครทักมานะคะ อย่างไรก็ตามในโพสต์ดังกล่าว ก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมาก บางส่วนระบุพฤติกรรมดังกล่าวแรงเกินไป ขณะที่บางส่วนก็เข้ามาทายว่าดาราคนนั้นคือใคร และล่าสุดเรื่องดังกล่าวชาวเน็ตก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากจนพุ่งเป้าตามหาดาราดังที่เลี้ยงน้องหมาอยู่รามอินทราเป็นใครกันแน่ และหนึ่งดาราที่ตกเป็นเป้าก็คือบุ๋มปนัดดา จนเจ้าตัวต้องออกมาเคลื่อนไหวทันที โดยโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวระบุว่า มีแฟนคลับส่งมาให้ดูว่าจะมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นคุณแม่บุ๋มหรือเปล่า เพราะที่บ้านเลี้ยงหมา และอยู่แถวรามอินทรา ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่มีทางแม้ว่าที่บ้านจะเลี้ยงน้องหมาอุดมสมบูรณ์มาก แต่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้กันก็คือ คนที่เลี้ยงน้องหมา ชื่อพี่นวลอยู่มาสองปีกว่าแล้ว ก่อนหน้านี้คือน้องสาวของพี่นวลซึ่งแต่งงานมีสามีไป แต่ตัวพี่สาวก็เลยมาขออยู่แทน เรียกได้ว่าขอเหมากันทั้งตระกูล เพราะที่บ้านนี้กินดีอยู่ดี มีห้องน้ำห้องนอนส่วนตัว ห้องครัวทำกินอะไรก็ได้ จนบางทีเรายังไปแย่งเขากินต่างหาก เพราะทำอร่อย หยุดทุกวันหยุดและวันที่อยากจะหยุด แต่งหน้าสวยคุยโทรศัพท์ทั้งวัน แล้วก็มาเล่นกับน้องหมาวันละสามรอบถ่าย ติ๊กต็อก สวยๆ ส่วนงานบ้านไม่ค่อยมีอะไร เพราะคุณแม่ชอบทำเอง โดยเฉพาะห้องน้ำขัดจนกระเบื้องสึก รดน้ำต้นไม้ตั้งแต่ตีสี่ ยายชอบแย่งงานพี่นวลมาทำ ส่วนอีกหลังจ้างแม่บ้านประจำหมู่บ้านทำครั้งละพัน เพราะชีวิตเคยเป็นลูกจ้างมาก่อน เลยไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบใครเอาเปรียบ ปลอมีคนมาสมัครเป็นแม่บ้านที่บ้านเยอะมากแต่ไม่รับ เพราะต้องการคนที่ไว้ใจได้และรักสัตว์จริงๆค่ะ เอาเป็นว่าชัดเจนแล้วนะว่าดาราดังที่หลายคนพุ่งเป้านั้นไม่ใช่บุ๋มปนัดดาอย่างแน่นอน แต่จะเป็นใครต้องติดตามกันต่อไป
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ